สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณหลักหน่วยบนสูตร B ชนแต้มรวมสูตร A ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปเรามาลองคำนวณกันนะครับ สูตรที่ หลุดในงวดที่แล้วนะครับ แต่อาจจะเดินต่อในงวดนี้ก็เป็นได้ นำมาคำนวณไว้เป็นแนวทางในงวดต่อๆไปนะครับ แต่ยังไม่ทิ้ง ยังไม่ถึงเวลาทิ้งแต่ถึงเวลาแล้วก็จะทิ้ง ไปเอง มันหมดอายุตอนนี้ยังไม่หมดอายุ สูตรที่หนึ่งเราใช้ เลขหนึ่งเป็นตัวตั้งบวกหมื่นคูณสามบวกสิบบนคูณสามบวกหน่วยล่างคูณสองบวกสิบหนึ่งคูณสามบวกสิบสองบวกร้อยสามคูณสามบวกสิบสามบวกหน่วยสี่ เท่ากับผลศูนย์หนึ่งสองสามแปดที่สองใช้เลขห้าเป็นตัวตั้งบวกแสนคูณสี่บวกสิบบนสิบล่างหน่วยล่าง บวกสิบหนึ่งคูณสองเท่ากับผลบวกโค้ดศูนย์สามหกเก้าหนึ่ง หน่วยบน B หนึ่ง หน่วยบน B หนึ่ง ใช้เลขหนึ่งเป็นตัวตั้งบวกหมื่นคูณสามหกสามสิบแปด บวกสิบบนคูณสามสามสามเก้า บวกหน่วยล่างคูณสองหนึ่งสองได้สอง บวกสิบหนึ่งคูณสาม สิบหนึ่งคือสามสามสามเก้า บวกสิบสองสิบสองคือหนึ่ง บวกร้อยสามคูณสามร้อยสามคูณสามร้อยสามสี่สี่สามสิบสอง ร้อยสามคูณสามสี่สามสิบสอง สิบสามสิบสามคือสอง หน่วยสี่หน่วยสี่คือแปด เท่ากับ ถ้าบวกแบบง่ายก็ หนึ่งไปได้เก้าสองบวก ก็เก้าได้หนึ่งเก้าบวกได้ศูนย์ สี่บวกแปดได้สอง เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ได้ศูนย์ได้สองกับสองบวกโค้ด ศูนย์หนึ่งสองสามแปด ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเท่ากับ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สองบวกสองได้สี่ สองบวกสามได้ ห้า สองบวกแปด สองบวกแปดได้ศูนย์ เราจะได้ หน่วยบน บี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ ไปเรามาดู หน่วยบน บี สอง นะครับ บน บี สอง ใช้ เลขห้าเป็นตัวตั้ง หกแสนคูณสี่ สาม สี่ สิบสอง สิบบนคือสาม สิบล่างหน่วยล่างคือสองหนึ่ง สิบล่างหน่วยล่างคือสองหนึ่ง สิบหนึ่งคูณสอง สามสองหก กับผล แบบง่าย เจ็ด ห้าสอง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด สามบวกสองเป็นห้า หนึ่งหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า บวกโค้ด ศูนย์สามหกเก้าหนึ่ง ศูนย์สามหกเก้าหนึ่ง เท่ากับ เก้าบวกศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวก สามได้สอง เก้าบวกหกได้ห้า เก้าบวกเก้าได้แปด เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ จะได้ หน่วยบน บี สอง เก้า สอง ห้า แปด ศูนย์ ชน ชนดิน หน่วยบน หน่วยบนสูตร B เท่ากับศูนย์ชน หนึ่งไม่ชนสองชน สามไม่ชนสี่ไม่ชน ห้าชน หกเจ็ดแปดเก้าไม่ชน หน่วยบนสูตร B ชนเด่นศูนย์ สอง ห้า นี่คือสถิติ เก่า ไปเรามาดูแต้ม สิบหน่วยบนสูตร A นะครับ แต้มสิบหน่วยบน A เท่า A หนึ่งเหมือนกัน A หนึ่งก่อน A หนึ่ง พันคูณสามเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ร้อยบนหน่วยบนร้อยบนคือสาม หน่วยบน คือหก เท่ากับ หนึ่งบวกสามได้สี่สิบได้ศูนย์ บวกโค้ด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก เท่ากับ ศูนย์บวกอะไรก็ได้ตัวนั้นเก้าศูนย์หนึ่งสามหกเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามห้าหก ไม่ได้แต้มสิบหน่วยบน A เก้าศูนย์หนึ่งสามห้าหก มาดู แต้มสิบหน่วยบน A สอง ให้เลขสองเป็นตัวตั้ง บวกแสนคูณสองสามสองหก บวกหน่วยบนหน่วยบนคือหก สิบสองคูณสอง หนึ่งสองได้สอง สิบสาม สิบสามคือสอง สิบสี่หน่วยสี่หนึ่งกับแปด บวกแบบง่าย สองบวกสองบวกหกได้แปดหกบวกสองได้แปด สามบวกแปดได้หนึ่ง แปดบวกแปดได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ด บวกโค้ดศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปดเท่ากับ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดเจ็ดบวกสองได้เก้าเจ็ดบวกสามได้ศูนย์เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งเจ็ดบวกแปดได้ห้า เราจะได้เต็ม สองตัวบน สูตร A สูตร A สอง เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง จับชนเด่น ชนเด่น แต้ม สองตัวบนหรือสิบหน่วยบน A เท่ากับ ยังจะน้อยไปหามากศูนย์ชนไหม ศูนย์ชน หนึ่งชน สองไม่ชนสามไม่ชนสี่ไม่ชนห้าชน หกไม่ชนเจ็ดไม่ชนแปดไม่ชนเก้าชน แต้ม สองตัวบน A ชน ศูนย์หนึ่งห้า เก้า สูตรแต้มหายากจะไม่ทิ้งจะทำเป็นสูตรยืน สถิติงวดที่แล้ว หลุด แต่อาจจะเข้าต่อวันนี้ก็เป็นได้ ทำเป็นสูตรยืนแปดตัว แปดตัว เอ บี ชนสี่สูตร อันนี้เป็นการอัปเดตสูตร ไม่ทิ้งนะที่จะใช้ตลอด ทิ้งเฉพาะปักหลักถ้าไม่ผ่าน สถิติก็ตามนี้นะครับลองจับชน จับชน หน่วยบน หน่วย บน B หน่วยบน B ชน แต้ม สองตัวบน A เท่ากับบนตรง ที่การจับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้าเอาไว้ข้างลงข้างหลัง ศูนย์อะไรได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อะไรได้หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์อะไรได้ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์อะไรได้เก้า เก้า ศูนย์ สองอะไรได้ศูนย์ สองแปด แปด สอง พอมาอยู่หน่วยต้องเอาไว้หน่วย สองอะไรได้หนึ่งสองเก้า เก้า สอง สองอะไรได้ห้า สองสาม สาม สอง สองอะไรได้เอ้สองอะไรได้เก้า สองเจ็ด เจ็ด สอง ห้าอะไรได้ห้าห้าอะไรได้ศูนย์ ห้า ห้า ห้าอะไรได้หนึ่ง ห้าหก ก็เป็นหกห้า ห้าอะไรได้ห้า ห้าศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์ ห้า ห้าอะไรได้เก้า ห้าสี่ก็จะเป็น สี่ห้า ถ้าสองสูตรนี้เข้าสองตัวบนตรงก็จะอยู่ในนี้ สองตัว บน ตรง ถ้าเอาเด่นมาตัด เด่น หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ในสิบนายบุญ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ชนแต้มรวม สูตร B ที่เข้ามาที่แล้วห้าหกเก้า ห้าหกเก้า ชนเด่นสูตร ตรงบนตรง สี่ชุดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ